สำบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีสานกะต่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่น้อง มาเบิ่งว่าอุปกรณ์เตรียมหยังแหน่ อันนี้คือตอกที่เฮาเหลาเตรียมไว้เนาะพี่น้อง เพิ่นสิเอิ้นตอกซั้ง หรือเอิ้นง่ายๆ ก็คือตอกทางตั้งนั่นเองพี่น้อง ความหนาความใหญ่ของตอกถ้าคิดเป็นตัวเลขกะ ทางเปกะ 7 เมลพี่น้อง ทางแคงกะ 1.5 เมลพี่น้อง อันนี้คือคร่าวๆ เด้อพี่น้อง เทื่อพี่น้องเพิ่นอยากฮู้ ตอกซั้งสิเอาจักเส้นก็ได้เด้อพี่น้อง ตามความต้องการของเฮา อยากได้หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ต่อมาก็คือตอกสานพี่น้อง ความหนาทางเป 3 เมล ทางแคง 1 เมลพี่น้อง สองเส้นเด้อพี่น้อง แล้วก็พลาสติกอ่อนที่เขาไว้ฮัดของพี่น้อง ความยาวเมตร 50 เซนพี่น้อง 30 เซน 50 เซนก็ได้เด้อพี่น้อง ต่อเอา แล้วก็ไม้ไว้ถ้าขัดก้นกะต่าพี่น้องสองอัน ความใหญ่ 6 เมล ความหนา 4 เมลพี่น้อง ความยาวก็ส่ำกะต่าหน่วยเฮาสิสานหั้นแหละพี่น้อง อันนี้คือตอกซั้งที่หารเคิ่งละหมายไว้สองเส้นเด้อพี่น้อง ย้านมันบ่ถึงบ่เทื่อม้วน มาเริ่มก่อกันเลยพี่น้อง เอาที่เฮามาร์กหมายไว้นี่ทับกันลงเนาะพี่น้อง ใจเย็นๆ เด้อพี่น้อง สิมีเสียงพากย์นำเด้อพี่น้อง บางช่วงเสียงมันเบา ดึงตอกให้มันท่อกันเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งส้นมัน ถ่ายผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องก็สิยากแหน่จักหน่อย ในเมื่อเฮาขัดกันสี่เส้นแนวนี้แล้วพี่น้อง เฮาก็เอาแนวจูนนี่แทงเข้าเลยพี่น้อง จ่งส้นมันไว้จักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ พอได้ขัดกับตอกรอบหน้า สังเกตดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิเอาลงลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เอาตัวนี้ลงลุ่ม ลงลุ่มแล้วเกี่ยวขึ้นเทิงพี่น้อง ถ้าตอกตัวนี้นี่มันอยู่เทิง เฮาก็ต้องเอาขึ้นเทิงเนาะพี่น้อง ขึ้นเทิงเกี่ยวลงลุ่มบัดนี้ อันนี้มันอยู่ลุ่ม เฮาก็เอาลงลุ่มเกี่ยวขึ้นเทิงเนาะพี่น้อง สิไปซ้ายไปขวาก็ได้ แล้วแต่พี่น้องถนัด มันก็สิบ่ทันอยู่กันดอกพี่น้อง จักประมาณข้างละ 4-5 เส้นพู้นละพี่น้อง มันจั่งสิแน่น นี่แหละพี่น้อง เป็นลักษณะจั่งซี้แหละ เฮาก็สานขัดต่อไปพี่น้องบัดนี้ สานลายขัดพี่น้อง ขึ้นลง ขึ้นลง ถ้าทางนี้เฮาก็สิเกี่ยวมานี่พี่น้องบัดนี้ ขึ้นบัดนี้พี่น้อง มันขึ้นเด้พี่น้อง ตอกตัวนี้มันขึ้นมาก็ขึ้น เกี่ยวลง นี่พี่น้อง นี่ แล้วก็เอามาขัดนี่อีกพี่น้อง นี่พี่น้อง เด้ สานมาได้ข้าง 5-6 เส้นก็ไคแน่ละพี่น้องเอ้ย ขัดกันแน่นกว่าเก่าแล้วบัดนี้ อันนี้เฮาสิต่ออันแนวจูนเนาะพี่น้อง มันสั้น เอาออกก่อนพี่น้อง จะประมาณนี้ก็ได้ละพี่น้อง ใจเย็นๆ เด้อพี่น้อง สานกะต่ากะข้องนี่ คือเก่าพี่น้อง มันลงก็เอาลง แล้วก็เกี่ยวขึ้น ขัดไว้คือเก่าพี่น้อง อันนี้เฮาก็พอแล้วพี่น้อง วัดเบิ่งความกว้าง 16 เซนครึ่งพี่น้อง ตกข้างละ 10 เซน ที่เหลือก็ตัดออกพี่น้อง อันนี้ จ่งไว้จัก 2 เซนพี่น้อง สานขัดไว้ก่อนเนาะพี่น้อง จั่งใส่ไม้ขัดก้น คันซั้นมันสิบ่อยู่พี่น้อง สานลายขัดนี่แหละพี่น้อง ขึ้นลง ขึ้นลง นี่แหละพี่น้อง สานกะต่าน่ะสิมีแต่ลายขัดเท่านั้นพี่น้อง ก็บ่นอกจากว่าเพิ่นประยุกต์เนาะ แล้วก็สิสานสองเส้นเท่านั้นพี่น้อง เส้นเดียวสานบ่ได้พี่น้อง อันนี้แล้วแต่เฮาเด้อพี่น้อง ตัวเหลือนี่ว่าเฮาสิเอาขัดกับเสานี่บ่ หรือว่าเอามาขัดกับเสานี่ก็ได้พี่น้อง อันนี้เฮาสิเอามาขัดกับเสานี่เนาะพี่น้อง เสานอกๆ อันนี้เอามามัดไว้ก่อนพี่น้อง ย้านมันบ่อยู่ ให้ส้นมันเลยมาจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันพอได้เกาะกันพี่น้อง พอได้เกาะจักรอบสองรอบนี่แหละพี่น้อง เวลาเฮาสานมารอบหน้า มันก็สิมาเกาะพี่น้อง ข้างใดก็อย่า มันสิเป็นคือกันเบิดพี่น้อง สิขึ้นลงขึ้นลง เฮาก็นับไปตามนี้แหละพี่น้อง ขึ้นลงขึ้นลง อันนี้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เส้นในนี่ ขึ้น แล้วก็มาลงตัวนี้ เฮาก็สิมาขึ้นบัดนี้ ตัวนี้เป็นขึ้นบัดนี้พี่น้อง สองรอบก็ขัดพี่น้องบัดนี้ สองรอบนี่มันสิสี่เส้นเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันสานเทื่อละสองเส้น ขัดสองเส้นเด้อพี่น้อง นับไป หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง วางนี่พี่น้อง หรือว่าจ่งไว้ฮูหนึ่งหั้นนะพี่น้อง คือกันพี่น้อง สี่มุม อาจสิยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง เอาประมาณเลยตอกสานเข้าไปเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็ตัดออกเลยตอกสานเนาะพี่น้อง เลยตอกสานเข้ามาพี่น้อง เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้ ก่อก้นกะต่า จั่งมาเบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์และกดติดตามให้แหน่เด้อ สำบายดี สวัสดีครับ